สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องปุ่มบัสติกไส้อายนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่าเบสบอล ซึ่งเราจะมาแบบอะไรอะเราจะมาใช้ skill ดึงนะครับ หรือว่า skill pull นั่นเอง ก็คือ skill ก็คือตอนนี้ผมใช้ skill อันนี้อยู่ใช่ไหม กับ AFK ตอนนี้ผมใช้ skill อยู่นี่อยู่ใช่ไหมอันเนี้ยแต่ อันนี้อยู่ใช่ไหม แต่ว่าผมจะเปลี่ยนไปใช้ skill ที่มีชื่อว่า skill pull นั่นเองนะครับมา เรามาลองเล่น skill pull กันนะ ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย skill pull นะ เดี๋ยวเราต้องรอนะครับ มาเล่นกันเลยนะครับ รอให้1-1เสร็จก่อนนะ โอ้โห1-1เสร็จแล้วนะครับมา เรามาเล่นกันเลยนะครับ ถ้าผมเริ่มเกมไปแล้วแล้วผมเงียบๆสักหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมตั้งใจเล่นอยู่นะครับ มา เรามาเล่นกันเลยนะครับ นี่นะครับมา เริ่มเกมแล้วเรามาเล่นกันเลยนะครับ โอ้โหโคตรแหลกครับ ผมก็จะเล่นลองผมแค่ตั้งแต่ผมซื้อมาผมไม่เคยเล่น skill pull เลยนะเพราะผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นสักเท่าไหร่แต่ผมชอบเล่น skill ไอ้นี่แหละ ไอ้ skill ตี boost อะ ผมก็เลยไม่ค่อยเล่นเอ้า ตายก็จบ มา งั้นเดี๋ยวเรารอเรารอ มานะตอนนี้ รอโหน ครับ โคตรเหล็กอะทุกคนโคตรเหล็ก มันเหล็กเพราะโทรศัพท์ผมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ แต่ผมรอเขารอเพื่อนครับ เราเล่นนะเราเล่น โอ้ โอ้โหโคตรตึงนะมา เรามาเล่นกันเลยนะครับ จะเล่นแค่3ตานะ3ตาตอนนี้ตาย1ละ เหลืออีก2ตานะครับ มาชมอยากลองใช้ skill ดู มา เรามาลองใช้นะ อ๋อมันเหมือนขโมยบอลคนอื่นมาครับทุกคน มันเหมือนขโมยบอลคนอื่นมา มัน เหมือนขโมยบอลคนอื่นมา แล้วมันขัด สายตาศัตรูอะแล้วศัตรูก็จะ แบบไม่ค่อย แล้วศัตรูก็จะเผลอไปกดอะ แล้วเขาก็แย่งบอลไปแล้ว แล้วอะไรนะ แล้วบล็อกมันก็จะชาร์จอะ แล้วบล็อกมันก็จะชาร์จอะ แล้วพอบอลไปหาตัวเขาเขาก็จะตายอะ เฮ้ยอันนี้ใช้ได้ว่ะ ถ้า1-1มันจะใช้ได้เฉพาะ1-1แล้วนะ เริ่มรู้แล้วมันเป็น skill อะไร skill นี้ก็ ดีนะ โอ้โห อุ้ยเกือบตาย อ้าวอะไรมันเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ผมเริ่มกลัวแล้วว่ะ เริ่มกลัว โอ้โห ไม่กลัว ตายเฉยเลย อย่างน้อยก็ได้ตังค์มานะ ก็ได้อยู่ ได้ ก็ skill นี้ก็ถือว่าได้นะก็ได้อยู่ ตาเดียวนะครับมาดูกันตานี้ผมจะเอาให้ชนะเลย ถ้าชนะนะครับมันจะต้องเป็นเพราะ skill นี้แน่นอนที่ทำให้ผมชนะ มาดูกันจะชนะไหม ให้นี่เป็น skill ราชานะทีนี้ผมต้องชนะ แพ้นี่แหละ อย่าแหลกดิเลย ไม่ใช่มันใช้ skill เดียวผมอะ โอ้โหมันจะเอาบอลมาหาผมติ๊กๆกันเลย บอลมาหาผมตลอดเลย ใจเย็นใจเย็นโอ้โห อุ้ยเกือบตาย คนทุกคน อย่า ต้องชนะดี อย่างน้อยก็ได้ คนก็เกือบตายหมดแล้วนะ โอ้ยเชี่ยเชี่ย โอเค เหลือสี่คนแล้ว มา ชนะไหมเฮ้ยอย่าแหลก อย่าแหลกเออ เออ อย่าแหลกสิ อย่าแหลก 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 เอาเชี่ยเกือบ เมื่อกี้ผมตีก่อนผมเกือบตายแล้ว อย่าแหลกอย่าแหลกขอร้อง ขอร้องอย่าแหลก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  เอาชิเหลือสองคนตายแล้ว คน ตายแล้วเกือบแล้ว อย่า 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 เกือบ ตอนนี้หัวใจผมเต้นแรงเอ้ย ที่หนึ่งแล้วนะครับมาเป็นเพราะ skill เชี่ยนี่เลย มานะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะครับทุกคน ทุกคนคิดว่า skill นี้ดีไหมนะครับซึ่งมันเป็น skill ที่แพงที่สุดในบรรดาของ ทุก ทุก skill เลยนะครับมาสำหรับวันนี้ก็ see you again นะครับบุยบุยค่อยไปเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย